เซียนมาตาบ้านไหนเนาะครับเนี่ย
ฮะ
มาตาบ้าน
มาจากบ้านห้วยครับ
บ้านห้วยบ่
ห้วยคุณหานดิ
โอ้มาจากบ้านห้วยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ แม่นบันไดแล้วครับ
บ่
แม่ครับ
อืม
เงียบๆนะ เออติดเงี่ยงมัน ป่าบางทรงบ่ค่อยหลายบันไดแล้วครับ
บ่
แม่ครับ
อืม
เงียบๆนะ
ครับ
เชิงเงียบอยู่
ถือข้างๆเนาะ
แม่ครับห่างๆผมนั่งอยู่แต่โดดเนี่ยกลางวันเมื่อกี้อีกเทื่อนึง
ว่า
เห็นมันเงียบนะ เออ บ่อยากสิได้
อืม
ถึกเงี่ยง
อืมบักไงเลยครับ
ผมพุ่นลองลงราศีพุ่นละผม
โอ้บ้านเดียวกันทั้งราศีสไลด์เนาะ
ราศีสไลด์
โอ้สุดยอดสุดยอด โตบักไงเลยครับพี่น้องครับนี่ พี่น้อง มื้อนี้ลงปลาอยู่บ้านสบายครับพี่น้อง บ้านสบายตำบลรุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นบรรยากาศของการหว่านแหลงปลานะครับพี่น้องครับบ้านสบายตำบลรุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับมื้อนี้ คนก็บ่ใครห่างคนก็บ่ใครหลายปานใดนะครับคนห่างๆนะครับพี่น้องครับ
น้ำครับผมน้ำครับ ยับ
จนบ่เห่าเนาะแหจนยกขึ้นเอาซื่อเนาะ
อืม ห่าวมาแล้วห่าวมาแล้วพี่น้อง
ขาย
มาลุ้นกันครับพี่น้องครับเพิ่นห่าวมาแล้วเพิ่นห่าวมาแล้ว
ไป ตึกแหคืนเด้อสองร้อยเดียวร้อยหนึ่ง
เอาละมาเบิ่งเด้อพี่น้องเลย
ได้กำไรร้อยหนึ่งผู้ผู้ผู้ซื้ออัน วัดฟังคืนน่ะ
อืม
วัดสองร้อยฟังสิขายคืนร้อยหนึ่ง
เออเอา โซ่เบิ่งปั๊บโอเคเอามาลุ้นมาเนี่ย
ไงก็ไปบ่ นั่นนั่นนั่น แม่แต่ยิน ถ้าแหกเขียนอยู่ ไว้ปวด
อ่ะมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ โอน
อ๋อ
เซียนมาตาบ้านไหนเนาะครับเนี่ย
ฮะ
มาตาบ้าน
ปัจจุบันห้วยครับ
บ้านห้วยบ่
ห้วยคุณหารดิ
โอ้มาจากบ้านห้วยอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ แมน ตั้งโน้นเลยครับนี่กำลังได้
แสดง เออ
โอ้หวานอยู่ หลายปลาเลยได้ตัวเดียวนี่
อืม
เออติดเงี้ยงมัน ปลาบางทรงบ่ค่อยหลายปานใดแล้วครับ
บ่
แม่ครับ
อืม
เงียบๆนะ
ครับ
เชิงเงียบอยู่
ถือข้างๆเนาะ
แม่ครับห่างๆ ผมนั่งอยู่แต่โดดเนี่ยกำลังวานเมื่อกี้อีกเทื่อนึง
ว่า
เห็นมันเงียบนะ เออ ไม่อยากสิได้
อืม
ถึกเงียง